ยังไม่มั่นใจว่าควรใส่ความยาวเท่าไหร่พิมพ์ส่วนสูงไว้ได้เลยนะคะเสื้อสีอะไรสีขาวโอโม่จ้าสีขาวโอโม่ซักแล้วสีไม่เหลืองไม่ตกไม่สัดไม่ซีไม่ฟองนะจ๊ะสั่งสีขาวโอโม่ได้เลยจ้าสิบเก้าเลยค่ะเสื้อสาถูกระเบียบด้านหลังว่างนะด้านหลังว่างค่ะตัวเองปีหนึ่งแนะนำให้ใส่ตัวนี้นะคะเฟชชี่ใส่ตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะนี่ใส่ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วสั่งเฟชชี่ได้เลยแนะนำให้สั่งในไลฟ์สดนะคะในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะจ๊ะ สูงร้อยห้าหกเอทรงเอเท่าไหร่ลงสิบหกได้เลยค่ะสูงร้อยห้าหกลงสิบหกได้เลยนะคะลงทรงเอสิบหกเนี่ยเท่านี้เลยเองทรงเอสิบหกเท่าที่เขาใส่อยู่เลยนะเท่าที่เขาใส่อยู่เลยจ้า ทรงเอสิบหกเท่าที่เขาใส่อยู่เลยนะแนะนำใครเข้ามาให้กด กดสั่งในไลฟ์สดนะคะจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะสูงร้อยห้าหกใส่เอเท่าไหร่ดีคะสูงร้อยห้าหกใส่เอยาวสิบหกนะคะ มีสาบหลังมาอ๋อสาบหลังอยู่ตะกร้าหน้าช่องค่ะตัวเองกดหน้าช่องกดเอ่อกดเข้าไปในหน้าช่องเขาได้เลยสาบหลังมีอยู่นะสาบหลังอยู่ตะกร้าล่างๆเลยค่ะสาบหลังมีนะจ๊ะตะกร้าหน้าช่องเลยจ้า แนะนำให้กดสั่งในไลฟ์สดนะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะจ๊ะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะใครเข้ามารบกวนเขาจอเข้าใจให้หน่อยนะ แนะนำให้กดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้คูปองแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะราคาถูกกว่าสิบถึงยี่สิบบาทเลยนะคะตัวเองใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองควรใส่ความยาวเท่าไหนตัวเองพิมพ์ส่วนสูงไว้นะคะตัวเองพิมพ์ส่วนสูงไว้ได้เลยค่ะตะกร้าหนึ่งมียืดตะกร้าหนึ่งผ้ายืดไหมไม่ยืดค่ะทรงนี้ทำมาไม่ยืดนะตัวเอง เนี่ยตะกร้าที่หนึ่งไม่ได้ยืดนะคะตะกร้าที่หนึ่งไม่ได้ยืดเลยค่ะผ้าไม่ยืดนะคะเป็นผ้าคานาโกะผ้าดีมากแต่ผ้าไม่ได้ยืดนะจ๊ะตัวเองทรงเอทำมาพอดีกับตัวนะคะทรงเอทำมาพอดีค่ะทรงเอลงสะโพกเป็นหลักนะทรงเอลงสะโพกเป็นหลักค่ะทรงพีลงเอวเป็นหลักนะคะทรงเออีกครั้งนะ ทรงเอลงสะโพกเป็นหลักนะจ๊ะ ทรงเอลงสะโพกเป็นหลักทรงพลีลงเอวเป็นหลักนะคะ ทรงพลีลงเอวเป็นหลักค่ะทรงเอลงสะโพกเป็นหลักนะตะกร้ายี่สิบเอ็ดทรงเอค่ะ ทรงเอนี่รัดไหมคะอ๋อประมาณนี้ตัวเองเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้ถึงกับรัดมากเห็นไหมไม่ได้ถึงกับรัดมากแต่โอเคนะคะทรงเอมีผ่าหลังไหมคะตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งอ๋อรู้สึกว่ามีนะมีนะคะตัวเอง ตัวเองถ้าตัวเองอยากได้ทรงเออะถ้าตัวเองเอวเอวเอวไม่ถึงสามสิบสองอะตัวเองสั่งตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยอะค่ะตะกร้ายี่สิบเอ็ดได้เลยนะตะกร้ายี่สิบเอ็ดได้เลยจ้ะลงตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยนะตะกร้ายี่สิบเอ็ดมีมีให้เลือกทั้งผ่าหน้าทั้งผ่าหลังเลยจ้ะมีเลือกทั้งผ่าหน้าทั้งผ่าหลังเลยนะจ๊ะเอวยี่ห้าสะโพกสามสี่เลือกไซส์ไหนดีคะถ้าทรงเอลงสะโพกเป็นหลักค่ะทรงเอสะโพกเท่าไหนสั่งเท่านั้นเลยนะอันนี้เขาสะโพกสามแปดเขาใส่สามแปดเลยสะโพกสามแปดเลยที่เขาใส่อยู่อันนี้สะโพกสามแปดเลยจ้า ทรงเออยู่ในตะกร้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทรงเอตะกร้าที่สิบเอ็ดเลยนะจ๊ะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะจ๊ะแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะคะสูงร้อยหกห้าส่งพีเรียนครูส่งพีเรียนครูใส่ความยาวประมาณอ่ายี่สิบสี่ค่ะความยาวยี่สิบสี่คลุมเข่าค่ะทรงพี ทรงพลีหรอทรงพีได้ขอบใช่ไหมทรงพีได้ขอบอยู่ในตะกร้าสิบห้าใส่ความยาวยี่สิบเก้าได้เลยค่ะความยาวยี่สิบเก้าได้เลยนะทรงพีได้ขอบตะกร้าสิบห้าแล้วค่ะแม่ค้าสูงเท่าไหร่ใส่ เอ สิบแปดให้ดูหน่อยโอเคจ้ะ แม่ค้าสูงร้อยหกแปดนะตัวเองแม่ค้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดค่ะ ทรง เอ สิบแปดทรง เอ ทรง เอ ทรง เอ ใช่ไหมสิบแปดโอเคสิบแปด ลงตะกร้ายี่สิบสองยาวสิบหกสักครู่นะคะขอไปทีละเม็ดนะขออนุญาตไปทีละเม็ดนะคะอันนี้นะ อันนี้ เอ แอล สิบแปดค่ะแต่อันนี้ เอ แอล สิบแปดนะ เอ แอล สิบแปดเท่านี้นะคะขออนุญาตไปส่งพลียาวสิบหกต่อนะคะขออนุญาตไปส่งพลียาวสิบหกต่อนะ โอเคมาพี่ยาวสิบหกเท่านี้เลยเตงพี่ยาวสิบหกเท่านี้เลยค่ะพี่ยาวสิบหกเท่านี้เลยนะคะนี่ประมาณนี้เลยเตง นี่คือพี่ยาวสิบหกนะพี่ยาวสิบหกเท่านี้เลยจ้ะ นี่นะจ๊ะพี่ยาวสิบหกเท่านี้เลยนะคะตะกร้ายี่สิบสองเลยค่ะเตงทรงเอปิดเข่าปิดเข่าใส่ยาวยี่สิบสี่ค่ะทรงเอปิดเข่ายาวยี่สิบสี่อยู่ทรงเอหรือทรงพลีตัวเองทรงเอยาวยาวปิดเข่าตะกร้าที่สิบเอ็ดค่ะ ตะกร้าที่สิบเอ็ดเลยนะจ๊ะเอยาวยี่สิบสี่ตะกร้าที่สิบเอ็ด ปิดเข่านะอยากได้คุมเข่าพอดีใส่ความยาวยี่สิบสี่ค่ะเตง นี่ยี่สิบสี่เนี่ยความยาวคุมเข่าพอดียี่สิบสี่ค่ะตะกร้าสิบเอ็ดเลยนะอันนี้ตะกร้าสิบเอ็ดเลยค่ะตะกร้าสิบเอ็ดได้เลยนะกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีนะเตงกดสั่งในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะจ๊ะขอดูตะกร้า เจ็ด เอ ตะกร้า เจ็ด เอ สามสอง สามสอง สิบตะกร้าเท่าไหร่นะตะกร้าเจ็ดหรอ อ๋อตะกร้าเจ็ดจะเป็นสีกลมแดงตะกร้าเจ็ดจะเป็นสีกลมนะเอวสามเอ็ดสามสองมีไหมตัวเองในตะกร้ารู้สึกว่ามีนะ สิบแปดค่ะความยาวสิบแปดความยาวทรงเอหรือทรงพีนะคะระบุทรงให้หน่อยนะระบุทรงให้นิดนึงนะคะว่าทรงไหนนะเมียเขาไม่ทราบนะคะตัวเอง ระบุทรงให้นิดนึงนะคะทรงเอค่ะทรงเอยาวสิบแปดโอเคค่ะสักครู่นะคะทรงเอยาวสิบแปด ใครเข้ามาอยากรู้ทรงไหนระบุทรงให้หน่อยนะจ๊ะระบุทรงให้หน่อยนะคะเพราะว่าเมียนเขาไม่ทราบเลยค่ะเตียงว่าทรงไหนนะคะระบุทรงให้หน่อยนะคะนี่ความยาวสิบอนี่สิบหกสักครู่นะตัวเองขออนุญาตหายาวสิบแปดแป๊บหนึ่ง นี่จะยาวสิบแปดยาวสิบแปดอยู่ในตะกร้าที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะคะตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยค่ะเตงตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยนะคะตะกร้ายี่สิบเอ็ดตัวเองสามารถเลือกได้เลยนะจะเอาผ่าหน้าหรือผ่าหลังเลือกได้เลยนะคะจะเอาผ่าหน้าหรือผ่าหลังคะผ่าหน้าหรือผ่าหลังคะกดได้เลยนะคะจะเอาผ่าหน้าหรือผ่าหลังสามารถเลือกได้เลยนะคะแม่ค้าสูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบแปดจ้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะใครที่เข้ามาแนะนำให้กดสั่งในไลฟ์สดนะในไลฟ์สดจะได้ส่งฟรีแถมได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะ ยาวยี่สิบสี่มีไหมคะพี่มีค่ะยาวยี่สิบสี่นะทรงเอยาวยี่สิบสี่ทรงเอยาวยี่สิบสี่อยู่ในตะกร้าที่สิบเอ็ดค่ะ นี่เลยทรงเอยาวยี่สิบสี่ตะกร้ายี่สิบเอ็ดเลยค่ะไอตะกร้าสิบเอ็ดเลยนะ ตะกร้าสิบเอ็ดเลยค่ะตัวนี้ตะกร้าสิบเอ็ดนะแต่ถ้าตัวนี้ตะกร้ายี่สิบเอ็ดค่ะ อกสามห้าควรใส่เสื้อเส้นไหนสั่งสามห้าเลยตัวเองอกเท่าไหร่สั่งเท่านั้นเลยนะคะตะกร้าที่สิบเก้าอกเท่าไหร่สั่งเท่านั้นเลยค่ะตะกร้าสิบเก้าเลยเลยนะจ๊ะ